สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแสดงวิธีการลบช่องของกล่องดาวเทียมที่ไม่มีสัญญาณหรือว่าไม่มีสัญญาณภาพผมจะเริ่มต้นด้วยการที่อัปเกรด OTA ล่าสุดก่อนนะครับกดไปที่เมนูนะครับไปที่คำว่าตั้งค่า OTA นะครับอันนี้ OTA ปิดอยู่นะครับไปตั้งเปิดไว้นะครับขยับปุ่มขวานะครับแล้วก็กดเปิดไว้นะครับแล้วก็กดเมนูเพื่อออกไป ครับ แล้วกดเมนูอีกทีนะครับเข้าไปที่คำว่า Get Software นะครับขยับกดออกไปอีกทีนะครับกดเมนูเพื่อออกไปนะครับกดเมนูเพื่อเข้าไป ขยับซ้ายขวานะครับขยับซ้ายไปหาคำว่า Upgrade Software นะครับเห็นไหมครับแถบเหลืองๆไปอยู่ที่ Upgrade Software แล้วนะครับกดโอเคนะครับรหัสของกล่อง 0000 ไปที่คำว่าเริ่มนะครับกดโอเคคู่นะครับคำสั่ง OTA อยู่นะครับ มาแล้วครับ
90 บาท
ผมกด
แล้วของแถมอันเนี้ยเจ๋งมากเลยนะกับ
ไปที่ Info นะครับเพื่อตรวจสอบดูว่า OTA
AirPods หูฟังบลูทูธแบบไร้สายมูลค่า
เวอร์ชันที่เท่าไหร่นะครับ Info นะครับปุ่มนี้นะครับ
2,900 ให้คุณ
กล่องที่ผมกำลังแสดงอยู่นะครับเป็นกล่อง IDEASAT นะครับซึ่งกล่องที่ผมแสดงนี้ก็สามารถที่จะไปใช้กับกล่อง INFOSAT กล่อง LEOTECH แล้วก็กล่อง THAISAT ในระบบ SD นะครับซึ่งเมนูจะคล้ายๆกันนะครับกดเมนูเพื่อออกไปก่อนนะครับ
แต่คุณผู้ชม
กดเมนู
ไหลไปถึงใจต้องลอง
หาคำว่า
นะคะที่มาพร้อมกับความ
อัปเกรดซอฟต์แวร์กดโอเครหัสของกล่อง IDEASAT รุ่นนี้นะครับ 0000 จะไปที่คำว่าเริ่ม
จับมือและน้ำหนักเบาใส่กระเป๋า ค่ะคุณผู้ชมขารุ่นนี้มาหน้าของ มาพร้อมกับ
เป็นเวอร์ชัน
ค่ะ สีทองนะ
2.05 นะครับตอนนี้เป็นเวอร์ชัน
สีน้ำเงิน เท่ดี
2.05 เป็นเวอร์ชันล่าสุดไม่ต้องอัปเกรดแล้วนะครับเพราะเมื่อสักครู่เราอัปเกรดไปแล้วนะครับผมกดเมนูเพื่อออกไปก่อนนะครับผมลดเสียงก่อนนิดนึงนะครับเสียงดังมากผมกดโอเคเพื่อดูช่องต่างๆนะครับเห็นไหมครับมีทั้งหมด211ช่องนะครับมีบางช่องดูไม่ได้นะเช่นช่องนี้ดูไม่ได้เกะกะเดี๋ยวผมจะลบออกให้หมดเลยนะครับทีนี้วิธีการลบเนี่ยมี2วิธีนะครับคือเราลบที่ transponder ซึ่งสัญญาณที่มีสัญญาณทุกช่องดูไม่ได้เราจะลบตรงที่ transponder เลยนะครับจะได้ไวส่วนที่อย่างเช่นช่องนี้นะครับความถี่920เนี่ยมันจะเป็นคลื่นรวมนะครับช่องที่ดูได้ก็อย่างเช่นไทย PBS นี่ดูได้นะครับเพราะว่าเขาส่งสัญญาณภาพผมจะกดโอเคไปก่อนนะครับผมกด info นะครับเห็นไหมครับที่คุณภาพสัญญาณนะครับมีสีเขียวๆขึ้นแสดงว่ามีสัญญาณนะครับผมขยับอีกช่องนึงนะครับช่องนี้จะดูว่ามีสัญญาณไหมก็กดที่ info นะครับเพื่อดูสัญญาณสัญญาณมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะไม่สามารถลบ transponder ตัวนี้ได้นะครับถ้าลบไปเนี่ยจะทำให้ช่องไทย PBS ดูไม่ได้นี่ผมจะกดเมนูไปก่อนนะครับเมนูเพื่อไปที่คำว่าเพิ่มช่องใหม่นะครับนี่นะครับไทยคม 6C นะครับตอนนี้มีทั้งหมด10ช่องสัญญาณนะครับอย่างเช่นช่องนี้นะครับเขาไม่ส่งแล้วนะครับเราก็ลบออกได้เลยนะครับนี่นะครับเราจะลบออกเป็นกลุ่มนะครับอย่างเช่นช่องนี้นะครับไม่มีสัญญาณแล้วเราลบออกได้เลยนะครับเราขยับลงมาที่ลบนะครับกดปุ่มละลงล่างนะครับกดไปเรื่อยๆนะครับขยับไปด้านซ้ายไปที่ลบนะครับแล้วก็กดโอเค ก็ถามว่าตกลงจะลบหรือไม่ขยับไปที่ตกลงครับแล้วกดโอเคช่องนี้หายไปแล้วนะครับตอนนี้พอเราลบช่องนั้นไปก็เมื่อกี้มัน200กว่าช่องนะครับตอนนี้เหลือ199เลยนะครับแสดงว่ากลุ่มที่ดูไม่ได้นี่หายไปแล้วนะครับผมจะค้นหาอัตโนมัติให้ดูก่อนนะครับดูว่าจะมีบางช่องที่ดูได้เพิ่มขึ้นเนื่องจากทางระบบเขายังไม่ได้จูนสัญญาณให้เรานะครับลองจูนสัญญาณดูนะครับกดเมนูไปหาคำว่าค้นหาอัตโนมัตินะครับตรงนี้นะครับกดโอเคก็ถามว่าจะค้นหาแบบฟรีหรือว่าทั้งหมดถ้าแบบฟรีหมายถึงว่าเขาจะไม่เข้ารหัสถ้าแบบทั้งหมดเขาเข้ารหัสบางช่องอาจจะดูไม่ได้ค้นหาแบบทั้งหมดก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วก็กดโอเคนะครับรอสักครู่นะครับ รอให้เขาหาจนครบนะครับเราสังเกตดูนะครับเราจะดูได้ถึงเป็นร้อยช่องนะครับแต่ละ transponder เนี่ยจะดูได้หลายช่องอยู่นะครับบาง transponder ก็เป็น10บาง transponder ก็ช่องเดียวนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าช่องที่เราดูได้อยู่ transponder เดียวกันกับช่องที่เราดูไม่ได้ถ้าเราลบ transponder ออกไปเนี่ยช่องที่เราดูได้ก็จะหายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะลบช่องที่เราดูไม่ได้ถ้าช่องที่ไม่มีสัญญาณ transponder ที่ไม่มีสัญญาณเราลบได้เลยแต่ถ้า transponder ที่มีสัญญาณอยู่เราต้องมาลบที่เป็นรายช่องไปนะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูหลังจากที่ได้ทำการค้นหาอัตโนมัติเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับตอนนี้ได้ 78% แล้วนะครับเสร็จแล้วกดตกลงนะครับกดเมนูเพื่อออกไปนะครับหลังจากที่เราจูนอัตโนมัติช่องก็จะเพิ่มขึ้นเป็น225ช่องนะครับช่องที่เราจูนมาใหม่นะครับก็จะอยู่หลังๆนะครับเนี่ยช่องเกษตรทีวีนี่นะครับซึ่งระบบเขายังไม่ได้จูนให้เรานะครับช่องนี้ มีสัญญาณแต่ว่าเขาไม่ได้ส่งนะครับเขาไม่ได้ส่งสัญญาณภาพมานะครับที่เราได้เพิ่มจากเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนนี้ผมจะกดเมนูเพื่อออกไปก่อนนะครับไปดูที่เพิ่มช่องใหม่นะครับตอนนี้เพิ่มเป็น10เมื่อสักครู่ตอนที่เราลบ transponder ไปเหลือ9ช่องสัญญาณนะครับตอนนี้ไปดูที่ว่าช่อง10นี่ครับความถี่ใหม่ที่เขาส่งที่เขาเพิ่มให้เรานะครับตอนนี้ผมจะกดออกไปก่อนนะครับสรุปว่าดาวเทียมไทยคม6ระบบ C band ที่กล่องระบบ Standard ครับ SD นะครับ Standard Definition รับได้ก็มี10 transponder นะครับแต่ว่าถ้าเป็นระบบ HD High Definition นะจะรับได้เยอะกว่านี้นะครับผมจะกดเมนูเพื่อออกไปก่อนนะครับตอนนี้ผมจะลบช่องที่เราดูไม่ได้นะครับอย่างเช่นช่องไหนดูไม่ได้ผมจะลบออกไปเลยนะครับไปเริ่มที่ช่องหนึ่งก่อนนะครับ Mono Plus ดูได้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นช่องโฆษณาเลยนะครับ Mono Plus ไม่ส่งนะครับแต่ว่าทางระบบเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อให้เรานะครับในช่อง 5 ดูได้นะครับ NBT ดูได้อยู่นะครับไทย PBS ดูได้นะครับช่อง4เนี่ยนะครับยังไม่ส่งนะครับมีสัญญาณแต่ว่าผมจะกดให้ดูนะครับกดไปที่ Info นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับสีเขียวๆมีสัญญาณอยู่นะครับแต่ว่าไม่มีภาพเนื่องจากเขายังไม่ส่งในเมื่อเกะกะเราก็ลบทิ้งดีกว่านะครับวิธีลบทิ้งก็คือผมกดออกไปก่อนนะครับกดเมนูออกไปก่อนนะครับแล้วก็ผมกดโอเคนะครับให้เป็นหน้าจอเล็กนะครับเห็นไหมครับข้างล่างมีเลข1 2 3 4นะครับเลข1ก็คือลบเลข2ย้ายช่องเลข3ชื่นชม4แก้ไข5ลบทั้งหมดคราวนี้เราจะลบเป็นรายช่องผมกด1นะครับเพื่อลบเป็นรายช่องนะครับกด1นะครับตรงนี้นะครับกด1ที่รีโมทนะครับกด1ก็จะให้เราใส่รหัสของกล่องฮะรหัสของกล่อง IDEASAT ก็คือ 00ครับเห็นไหมครับเห็นกากบาทสีแดงๆนะครับอันนี้ลบช่องนะครับแล้วก็ผมขยับแล้วก็ลบอีกนะครับกดโอเคเพื่อลบนะกด1นะครับรหัส 0 0 0 0 0 ขยับไปจะลบช่องไหนก็ขยับไปขยับไปแล้วก็กดเลข1นะครับเป็นกากบาทลบนะครับขยับไปอีกนะครับ1ขยับอีก1ขยับอีกครับ1ขยับอีกครับขยับไปเรื่อยๆครับช่องไหนดูไม่ได้ก็ลบออกนะครับช่อง11ก็ดูไม่ได้นะครับแถบเหลืองๆไปอยู่ที่เลข11ก็กด1นะครับกด1จะเป็นกากบาทนะครับเรื่อยๆนะครับทำอย่างนี้เรื่อยๆ TNN ดูได้นะครับดูได้แล้วก็ขยับไปเลยนะครับช่องนี้ดูไม่ได้ก็กด1นะครับขยับไปอีกนะครับ New TV 18 ตอนนี้ในระบบ SD นะครับระบบ Standard ไม่ส่งเลยนะครับส่งในระบบ High Definition นะครับระบบ HD ยังส่งอยู่นะครับลบออกเลยนะครับกด1นะครับนี่ก็ไม่ส่งกด1นะครับในช่องไหนไม่ส่งเรากด1ไปเลยนะครับในชั่นส่งอยู่นะครับ ช่องนี้ก็ดูไม่ได้นะครับกด1เลยนะครับเห็นไหมกากบาทจะขึ้นที่แถบเหลืองๆนะครับ กากบาทสีแดงนะครับ ถ้ากดผิดก็กดซ้ำไปเลยนะครับถ้าว่ากดผิด อันนี้เราช่องนี้เราจะไม่ลบแล้วก็กด1ซับไปเลยนะครับมันก็จะกากบาทก็จะหายนะครับ บันทึกไปก่อนนะครับ ตกลงส่วนช่องที่เรากากบาทเมื่อสักครู่ก็จะหายไปเลยนะครับกดโอเคนะครับ แล้วกดโอเคอีกทีนะครับเพื่อลบต่อนะครับ ช่องนี้เราจะลบต่อก็กด1นะครับกด1ก็ถามรหัสก็ใส่ 0000 นะครับ ขยับไปลงไปเรื่อยๆนะครับ ช่องนี้ก็ไม่ส่งแล้วนะครับ กด1เพื่อลบนะครับ นี่ก็ไม่ส่งนะครับ จะเอาออกก็กด1เข้าไปใหม่นะครับถ้าเรา กดผิดนะครับก็กดเลข1เข้าไปใหม่กากบาทก็จะหายนะครับ กดเมนูเพื่อทำการลบค่านะครับกดเมนู ก็ถามว่าตกลงจะบันทึกไหมคือถ้าเรากดตกลงปั๊บ ช่องที่เรากากบาทเพื่อลบไว้ก็จะหายไปเลยนะครับ ผมกดตกลงนะครับ ตอนนี้เหลือทั้งหมดที่เราดูได้นะครับของกล่อง IDEASAT ระบบ SD นะครับ Standard Definition นะครับดูได้ทั้งหมด 145 ช่องนะครับที่ดูได้นะครับ ช่องที่ดูไม่ได้ ผมจะลบออกหมดเลยนะครับอย่างเช่นช่อง Nation จะอยู่ที่ช่อง 22 ปกติพอเราลบมันก็จะเริ่มอยู่ที่ช่อง 6 นะครับWorkpoint ปกติจะอยู่ที่ช่อง 20 23 ก็จะเริ่มอยู่ ที่ช่อง 7 นะครับ ส่วนถ้าเราจะเลื่อนช่องไปอยู่ช่องไหนเนี่ยแล้วก็กดที่เห็นไหมข้างล่างนะครับมีเลข1ถึงเลข7นะครับ ถ้าจะย้ายช่องก็กดเลข2อย่างเช่นถ้าเราจะย้ายช่อง Workpoint ไปอยู่ช่อง 23นะครับแล้วก็กดที่ ให้แถบขยับให้แถบเหลืองๆนี่นะครับไปอยู่ที่ ช่อง Workpoint นะครับแล้วก็ กด เลข2เพื่อย้ายนะครับนี่นะครับกด2นะครับ ปั๊บเขาให้ใส่รหัส ก็คือ 0000 เห็นไหมครับแถบเขียวๆจะขึ้นอยู่ที่ Workpoint แล้วนะครับเราก็กดเลื่อนได้เลยนะครับถ้ากดปุ่มนี้นะครับเลื่อนทีละช่องนะครับ ถ้ากดปุ่มซ้ายขวานะครับจะเลื่อนที ละหน้านะครับ นี่เราก็ขยับไปสมมติว่าเราต้องการวางที่ช่อง23ก็ เห็นนะครับปุ่มเหลืองอยู่ที่ช่อง23แล้วนะครับแล้วก็กด2นะครับ แค่นี้เองนะครับในการย้ายนะครับสรุปครับคือ ระบบ SD นะครับ Standard Definition นะครับตอนนี้ไทยคม6นะฮะ เราสามารถดูได้ทั้งหมดที่ดูได้จริงๆก็คือ146ช่องโดยที่ว่าช่องที่ดูไม่ได้ผมลบออกไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ transponder คือกลุ่มที่เขาส่งมาเพื่อให้อย่างเช่นนี่นะครับถ้าสังเกตดูนะครับช่อง TNN เนี่ยนะครับความถี่เนี่ยจะอยู่ที่ความถี่3920นะครับในการรับในแนวราบนะครับแล้วก็ symbol rate 30,000นะครับช่องไทย PBS ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับคือแต่ละช่องเนี่ยแต่ละกลุ่ม transponder จะดูได้หลายช่องนะครับก็คือสรุปก็คือเราดูได้146ช่องแต่ว่า transponder ทั้งหมดที่เรารับได้ก็คือผมกดเมนูเพื่อออกไปดูนะครับตกลงก่อนนะครับกดเมนูไปที่หาไปที่คำว่าเพิ่มช่องใหม่นะครับเพิ่มช่องใหม่กดโอเคนะครับเห็นไหมครับ transponder ทั้งหมดที่เรามีก็คือที่ดูได้คือถ้าจะมีสัญญาณก็คือต้องมีแถบเขียวอยู่ที่คุณภาพสัญญาณนะครับเห็นไหมครับที่เรารับได้จริงๆของระบบ C band ก็แค่10ความถี่ transponder นะครับช่องนี้ก็รับไม่ได้แล้วนะครับลบออกไปเลยนะครับอันนี้เป็นความถี่เก่าได้หายไปกับไทยคม5แล้วนะครับลบออกนะครับกดผมขยับมาที่ลบนะครับแล้วก็กดโอเคนะครับเขาถามว่าจะลบหรือไม่ผมตอบตกลงนะครับสรุปก็คือมีแค่9 transponder นะครับที่จะดูได้100กว่าช่องนะครับผมออกไปก่อนนะครับกดเมนูเพื่อออกไปนะครับกำลังบันทึกข้อมูลอยู่นะครับออกไปอีกนะครับผมกดโอเคเพื่อดูว่าดูได้กี่ช่องนะครับเห็นไหมครับดูได้ทั้งหมด145ช่องนะครับรวมทั้งหมด9 transponder นะครับพอเข้าใจนะครับคือถ้าจะลบทีละช่องก็มาลบหน้านี้นะครับแต่ถ้าจะลบเป็นกลุ่มเลยก็ไปลบที่ transponder นะครับเป็นกลุ่มบางทีเราลบเรากดลบทีเดียวอาจจะหายไปถึง20ช่องแต่ว่าถ้าช่องมันดูไม่ได้อยู่แล้วเราก็ไปลบที่นู้นดีกว่าครับจะได้ไวขึ้นนะครับหลังจากที่เราทำการลบช่องที่เราไม่ต้องการออกหมดแล้วนะครับเพื่อจะรักษาช่องที่เราได้ลบไว้นะครับให้มันอยู่ที่เดิมนะครับก็คือต้องไม่ให้มีการ OTA นะครับถ้า OTA ปั๊บมันก็จะกลับเหมือนเดิมนะครับผมจะแสดงให้ดูนะครับว่าจะทำยังไงไม่ให้ช่องที่เราลบไปกลับเข้ามาอีกนะครับกดออกไปก่อนนะครับกดเมนูนะครับไปที่คำว่าตั้งค่า OTA นะครับไปปิด OTA ไว้นะครับปิดนะครับขยับซ้ายขวานะครับเกิดปิดแล้วก็กดเมนูออกไปนะครับ ช่องจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปแต่ว่าจะมีผลเสียก็คือถ้าหากว่ามีช่องใหม่ๆถ้าเกิดว่าทางระบบมีการ OTA ของเราก็จะ OTA ไม่ได้นะครับมันก็จะค้างอยู่อย่างนี้นะครับถ้าหากว่าช่องมีปัญหาดูไม่ได้เราต้องการจะกลับไปให้มัน OTA ใหม่ก็ไปเปิด OTA นะครับไปตรงนี้ก็ได้นะครับกดเมนูแล้วก็ไปที่ตั้งค่า OTA แล้วก็ไปเปิดไว้นะครับขยับเปิดไว้ เครื่องก็จะเวลาเปิดเครื่องก็จะ OTA เป็นปกติถ้าหากว่ามี OTA ใหม่ๆจากระบบมานะครับพอเข้าใจนะครับคือเราต้องปิดนะครับปิดไว้นะครับเพื่อไม่ให้ช่องที่เรา ลบไปกลับมาใหม่นะครับ ในสมมติว่าเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าถ้าสมมติว่ามีการ OTA ใหม่ช่องที่เราลบไปก็จะกลับมาใหม่นะครับผมจะกดเมนูนะครับไปที่คำว่ากลับค่าเดิมนะครับกลับค่าเดิม พอไปกลับค่าเดิมเนี่ยนะครับ ถามรหัส0000นะครับกดตกลงนะครับ เห็นไหมครับผมกดโอเคนะครับตอนนี้เป็น211ช่องนะครับค่าตัวที่เราลบไปกลับมาใหม่เลยนะครับเห็นไหมครับช่องพวกนี้กลับมาใหม่นะครับส่วนช่องปกติก็จะเรียงตามที่ระบบเขาเรียงมานะครับอย่างเช่นช่องเนชั่นจะอยู่ที่ช่อง22ว่าพอจะอยู่ช่อง23นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลบไปแล้วจะไม่ให้ช่องที่เราไม่ต้องการให้แสดงขึ้นเนี่ยกลับเข้ามาอีกเราก็ต้องปิด OTA ไว้นะครับสวัสดี
ถ้าท่านชอบคลิปนี้โปรดกด ไลค์ ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์กับคนที่ท่านรักและคนที่ท่านหวังดีโปรดกด แชร์ และถ้าท่านคิดว่าช่องนี้พอมีประโยชน์กับชีวิตท่านบ้างโปรดกดติดตามได้เลยนะครับ